ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกระทำสัตย์ปฏิญาณสาบานต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย เฉพาะพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เฉพาะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรท่ามกลางสันนิบาตนี้ว่า ข้าพเจ้า ผู้เป็นสยามกุฎราชกุมาร จะรักษาเกียรติยศและอริยศักดิ์ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไว้ด้วยชีวิต จะภักดีต่อชาติบ้านเมือง จะซื่อสัตย์ต่อประชาชน จะปฏิบัติภาระหน้าที่ทุกอย่างโดยเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถ และโดยความเสียสละ เพื่อความเจริญสงบสุขและความมั่นคงไพบูลย์ของประเทศไทย จนตราบเท่าชีวิตร่างกายจะหาไม่
นั่นคือคำถวายสัตย์ปฏิญาณ ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเมื่อ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 ในพระราชพิธี สถาปนาเฉลิมพระนามาภิไธย นับจากวันนั้นมา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ในพระราชกรณียกิจที่สำคัญนานนับประการ เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ด้วยความมั่นพระราชหฤทัย ด้วยความรอบคอบและด้วยความรับผิดชอบสำเร็จผลดีเสมอมา
สำหรับพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชทางด้านกิจการทหารนั้น ก็ต้องยอมรับว่าท่านนั้น ทรงมีความสนพระทัยในเรื่องของกิจการทหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในการรักษาวินัยและแบบธรรมเนียมของทหาร นะครับ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่ท่านทรงพยายามที่จะทำให้เป็นตัวอย่างให้กับทหารมาโดยตลอด
พระองค์ได้ทรงปฏิบัติภารกิจนอกเหนือจากงานทางด้านการทหาร ทรงเยี่ยมเยียนราษฎรข้าราชการทั้งพลเรือนตำรวจทหาร ซึ่งปฏิบัติงานอยู่ตามภาคส่วนต่างๆของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงให้ความสำคัญต่อปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทรงเยี่ยมเยียนช่วยเหลือให้คำแนะนำแล้วก็บรรเทาภัยที่เกิดขึ้น
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงสนพระทัยด้านการทหารเป็นอย่างยิ่ง โดยจะเห็นได้จากการที่พระองค์ท่านได้เข้ารับการศึกษาด้านการทหารจากทั้งภายในและภายนอกประเทศ นอกจากนั้นเมื่อทรงสำเร็จการศึกษาด้านการทหารจากวิทยาลัยการทหารดันทรูนประเทศออสเตรเลียแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงเข้ารับราชการเป็นนายทหารประจำกรมข่าวทหารบก
รวมทั้งได้ทรงตามเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าร่วมการฝึกของกองทัพเรือในโอกาสต่างๆ พระองค์ได้ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เข้าร่วมในการฝึกยกพลขึ้นบกของทหารนาวิกโยธิน ทั้งสองพระองค์ทรงร่วมเดินทางข้ามอ่าวไทยพร้อมกับทหารนาวิกโยธิน จากฝั่งตะวันออกที่ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี ไปยังอ่าวไทยฝั่งตะวันตก โดยประทับแรมบนเรือรบ และไปลอยลำอยู่กลางทะเลหน้าอ่าวบ้านทอน จังหวัดนราธิวาส จนถึงเช้ามืดของวันรุ่งขึ้น พระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการใช้อาวุธของทหารนาวิกโยธิน
พระองค์ทรงเป็นเจ้าฟ้านักบินขับไล่ไอพ่นพระองค์แรกในพระบรมราชจักรีวงศ์ พระองค์ทรงทำการบินกับเครื่องบินของกองทัพอากาศหลายแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องบินขับไล่ F5 ซึ่งได้ทรงทำการบินอยู่เป็นเวลานาน และทรงมีชั่วโมงบินสูงสุดในกองทัพอากาศ
มาถึงณบัดนี้ กาลเวลาผ่านไปได้เป็นที่ประจักษ์ว่าตลอดระยะเวลานับตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ตราบจนปัจจุบัน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงยึดมั่นในพระปฏิญา ทรงพระวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่นปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย โดยมิได้ย่อท้อ ดังปรากฏว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์
ทรงมีพระราชกรณียกิจมากมายก็ทรงจัดผู้แทนพระองค์ให้ไปเยี่ยมข้าราชการทหารพลเรือนตำรวจ ซึ่งบาดเจ็บ ตามโรงพยาบาลต่างๆ การช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆทรงห่วงใยประชาชน ในการที่จะไปเยี่ยมเยียนบรรเทาทุกข์และช่วยเหลือในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ความสนพระทัยต่อประชาชนของพระองค์ท่านนั้น ท่านทรงสนพระทัยอย่างยิ่งนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องความยากจนของประชาชน ท่านจะเสด็จเยี่ยมประชาชนในถิ่นทุรกันดารในหลายๆแห่ง นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านได้เสด็จไปในพื้นที่ที่อันตราย
จากพระจริยวัตรอันสง่างาม เต็มเปี่ยมด้วยพระวินัยของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยเฉพาะ พระภารกิจด้านการทหารของพระองค์ท่าน ที่เสด็จไปในสถานที่ต่างๆ พวกเรา เหล่าข้าราชการกองทัพเรือ ในฐานะพระสงฆ์นิกร รู้สึกปลื้มปิติอย่างหาที่สุดมิได้ และพร้อมที่จะถวายการรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท ด้วยความจงรักภักดี ตราบจนชีวิตจะหาไม่
นอกจากนั้น เมื่อนอกเวลาราชการแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงอนุญาตให้นายทหารสามารถนำงาน ที่มีความเร่งด่วนไปถวายให้ทรงได้ตลอดเวลา เมื่อติดพระราชกรณียกิจ หรือทรงพระประชวรนั้น พระองค์ท่านได้เขียนใบลา ตามระเบียบของกองทัพบกทุกประการ อันเป็นแบบอย่างที่ดีแก่กำลังพลในกองทัพบก ตลอดระยะเวลาที่ทรงรับราชการอยู่ในกองทัพบกนั้น พระองค์ท่านได้ทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีแก่กำลังพลของกองทัพบก และทรงพระปรีชาสามารถ ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะเป็นที่ปรากฏ ตลอดจนทรงเอาพระทัยใส่ในความเป็นอยู่ของกำลังพล ด้วยดีเสมอมา อันเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่นำความปลาบปลื้มมาสู่กำลังพลในกองทัพบกอย่างหาที่สุดมิได้
กองทัพอากาศได้สนองพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ในการจัดเครื่องบินพระราชพาหนะนำเสด็จ ไปทรงปฏิบัติ พระกรณียกิจในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ นอกจากนี้ ในกรณีที่พี่น้องประชาชนชาวไทยประสบความทุกข์ยากหรือเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ หรือเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ พระองค์ก็ทรงมีพระเมตตาและมอบหมายให้กองทัพอากาศนำสิ่งของพระราชทานคณะแพทย์และยาเวชภัณฑ์ไปช่วยประสบนิกรของพระองค์อยู่เสมอในด้านมนุษยธรรมพระองค์ยังทรง พระเมตตาและเป็นห่วงประชาชนในประเทศเพื่อนบ้านที่ประสบความสูญเสียและได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติธรรมชาติขนาดใหญ่เช่นพายุไซโคลนนากิสที่พัดถล่มสหภาพพม่า เหตุการณ์แผ่นดินถล่มในมณฑลเสฉวนสาธารณรัฐประชาชนจีน ในเหตุการณ์ดังกล่าว พระองค์ก็ทรงมอบหมายให้กองทัพอากาศจัดเครื่องบินลำเลียงถุงยางชีพพระราชทานและนำคณะแพทย์พร้อมเครื่องมือรวมถึงยาเวชภัณฑ์ไปช่วยเหลือประชาชนในประเทศเหล่านั้นเช่นกัน
ในวโรกาสคล้ายวันพระราชสมภพครบ 57 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคมศกนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและลูกจ้างสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัย ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน และทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม